ถ้าเหรียญไอทองคำเหรียญนี้นะเป็นตัวตัดเดียวกับเหรียญศูนย์แปดอวกาผมยกกล้องให้อาจารย์ลักษณ์และผมเลิกเล่นพระด้วย
เดี๋ยวก่อนนะศูนย์แปดอัลปาก้าเนี่ยมีกี่ตัวตัด
นะเดี๋ยวก่อนดีกว่าผมถามกันว่า
อ่ะเดี๋ยวผมถามคุณเนี่ยว่ามีกี่ตัวตัด
ของผมสำหรับผมตัวตัดเดียว
มันมีประเด็นจากงานประกวดพระ โรงเรียนในร้อยสัมพานเออผมจำได้งานโรงเรียนในร้อยสัมพานเนี่ย แล้วเขาก็รู้กันกับ เซียนพระอีกคนหนึ่ง ซึ่งเซียนพระคนนี้ก็เป็นเซียนพระที่พอดูพระได้ และเล่นพระมารุ่นเดียวกับผม อยู่ที่บางแค นะครับอ่าเขาใช้ชื่ออ่าผมไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะชื่อเซียนกอไก่แล้วกันเขาเล่นพระแล้วเขาไปเจอกันยังไงไม่รู้อีท่าไหนกับ เซียนคนที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเอ่ยเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้เนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยเขาก็จับมือกัน จะทำพระเก๊ให้เป็นพระแท้ จะทำพระเก๊ในที่หมายถึงว่าเป็นพระเก๊เก่า เก๊เก่าในที่นี้คือเก๊โคลาน่าเขาเรียกเก๊หน้าเด๋อยกตัวอย่างง่ายๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะงงเก๊หน้าเด๋อคืออะไรวะให้เรานึกถึงโดเรมอนโดเรมอนนี่คือของแท้ โดเรมี่คือของปลอมโดเรมอนกับโดเรมี่คือคนละแบบกันอันนี้แบบภาพแบบชัดๆนะไม่ได้เปรียบเทียบเป็นการ์ตูนนะแต่ให้เห็นว่าคือไม่เหมือนกัน แต่ลักษณะคล้ายกัน นะครับแค่นั้นเองเขาพยายามทำโดเรมี่ให้เป็นโดเรมอนก็คือทำพระเก๊ที่หน้าไม่เหมือน ให้เป็นพระแท้แล้วบอกว่าอันเนี้ยเป็นบล็อกหายาก แล้วไปส่งงานประกวดพระ นะครับไปส่งงานประกวดพระ งานโรงเรียนในรัฐสัมพันธ์แล้วกรรมการในวันนั้นน่ะบังเอิญว่าไอ้ตัวผมอะผมไม่ได้เป็นกรรมการนานละเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะเข้าไปเป็นกรรมการแล้วงานงานนั้นเนี่ยบังเอิญว่าผมติดธุระจริงๆผมต้องไปนะงานนั้นเพราะเป็นงานใหญ่ที่สุดนะครับโรงเรียนในร้อยสัมพันธ์แต่ผมไม่ได้ไปอันนั้นผมติดธุระ เขาก็หาช่องว่างจังหวะที่คนกรรมการไม่ได้มากันเลยวันนั้นเหมือนก็ติดอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่ได้มากันเขาก็จับพระองค์นี้ติดรางวัลที่หนึ่งเลย อ่าเสียบติดรางวัลที่หนึ่งเลยแล้วเอาเป็นประกวดรางวัลที่หนึ่งแล้วได้รางวัลที่หนึ่งเพราะใครได้งานประกวดรางวัลที่หนึ่งจากโรงเรียนในร้อยสัมพันธ์เนี่ยคือพระสมมติขายได้ห้าแสนแม่งขึ้นไปละขึ้นไปเจ็ดแสนแปดแสนเลย คนจะจะเลือกมาส่งงานนี้แล้วเขามาส่งงานจังหวะนั้นไม่มีใครอยู่ เขารู้กันสองคนก็ปึ๊บยัดเข้าไปเป็นที่หนึ่ง ผมเองไม่ได้รู้ตรงนี้ว่าเขายัดรางวัลเพราะผมไม่ได้ไป แต่คนก็จะพูดว่าเฮ้ยบอยได้ดูงานเหรียญนี้ยังเนี่ยเขาถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันดูหน้าแปลกๆนะ พี่ก็สมมุติว่าพี่มาบอกผมพี่ก็เป็นเซียนพระหนึ่งเฮ้ยบอยเห็นเหรียญนี้ยังวะ แม่งดูแม่งโคตรตลกเลยวะ อีกคนนึงก็มาบอกผมเฮ้ยบอยเห็นยัง บอกเฮ้ยผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปงาน อีกคนนึงมาบอกผมเฮ้ยบอยเห็นยัง ผมถามแล้วพี่เห็นแล้วเป็นยังไงดีกว่าป่าก็ไม่มีใครเห็นเลยเห็นแต่รูป อ่าเห็นแต่รูปแล้วแล้วบอกว่าไงอ่ะเก๊ คนแรกบอกเก๊คนสองบอกเก๊คนสามบอกเก๊อ่ะแล้วทำไมพี่ไม่บอกเจ้าของงานเขาว่า ไม่กล้าพูดมันติดรางวัลที่หนึ่งไปแล้วงานนี้งานใหญ่ด้วยไม่กล้าพูดอีกคนนึงเดินมาบอกเฮ้ยกูกูขอดูรูปหน่อยวะ กูอยากเห็นรูปว่าว่ารูปเป็นยังไง ก็เอารูปมาดูผมไม่โอ้โหแม่งเก๊กระจอกเอาไปติดรางวัลที่หนึ่ง ผมบอกไม่ได้ผมก็บอกเพื่อนคนหนึ่งบอกเฮ้ยมึงไปบอกกับเจ้าของงานเนี่ยอันเนี้ยเก๊กระจอกต้องเอาออกเจ้าของงานน่ะบังเอิญว่าเขาเป็นเซียนพระที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนทำหนังสือวัดหนังด้วย เขาเห็นปุ๊บเขาคืนด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของงานเนี่ย เขาไม่ได้ดูแค่โต๊ะนี้โต๊ะเดียวเพราะมันมีเป็นหลายร้อยโต๊ะ เป็นพันกว่ารายการ สองพัน รายการที่คนมาส่งพระเขาเลยไม่ได้เข้ามาดูโต๊ะนี้ ปรากฏว่าเขาพอเขาเห็นเสร็จปุ๊บเขาเอาออกเลย บอกเก๊เอาออกปุ๊บมันก็เริ่มเกิดความแค้นผมเล็กๆน้อยๆว่า มึงไม่ได้มาแล้วมึงเสือกอะไรเหมือนผม ผมไม่ได้ไปงานวันนั้นแล้วมึงอะไร แต่ผมอะไม่รู้จักมัน ไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้จักคนคนนี้เลยจนกระทั่งเพื่อนกันที่ชื่อโทนบางแคโทนก็ไม่ได้ไปงาน โทนบางแคเนี่ยเขาไลฟ์สด <coughs> เรื่องเหรียญวัดหนัง ว่ามันมีคนเจตนาทำเอาแบบเนี้ยเข้ามาส่งประกวดเพื่อติดรางวัลที่หนึ่ง โทนกำลังไลฟ์สดอยู่แล้วผมก็เอ้ยมันมีอะไรวะก็เข้าไปดู พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บโทนมันกดอะไรไม่รู้ปุ๊บผมขึ้นคู่เลย ขึ้นคู่เลยผมนั่งอยู่ในรถผมอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยโทนแล้วทำไมกูมาอยู่หน้าจอวะแบบงงตอนนั้นมันเพิ่งมีไลฟ์สดเมื่อแปดปีที่แล้วสมัยก่อนไลฟ์สดยังไม่ค่อยมีคนไลฟ์กันนะ มันจับผมเข้ามาปุ๊บอ้าวกูขึ้นคู่อ้าว โทนก็เลยถามว่าบอย ไหนๆบอยก็เป็นสายตรงเหรียญอยู่แล้ว เหรียญเนี้ยแท้หรือไม่แท้ ผมก็ไอ้ห่าแม่งคือเก๊มันเก๊กระจอกอยู่แล้วก็ไม่อยากจะพูดบอกโทนมันมันคนละหน้ากัน บอยไม่เอาดิโคนละหน้ามันคืออะไรชาวบ้านเขาไม่รู้มันคนละอะไรมันคืออะไรคนละหน้าผมบอกว่า มันไม่ใช่บล็อกที่วงการซื้อขายแบบเป็นมาตรฐาน โทนบอกไม่เอาเอาคำที่มันชัดกว่านี้ ผมก็บอกว่า เอางี้ พระองค์เนี้ยไม่ตรงตามแบบที่มีการซื้อขายในท้องตลาด เอางี้จบเลยดีกว่าบอยเกหรือเปล่า ผมบอกโอเค พระ เก๊เก่า ไม่ตรงบล็อกไม่ตรงรุ่นไม่ตรงพิมพ์ เท่านั้นแหละพอผมพูดจบปุ๊บก็เลิกไลฟ์ก็แยกย้ายอีกวันหนึ่งมันไลฟ์สดด่าผมเละเลย